ลงไหม
ลงมือลงลงมือเราต้องเอาเราต้องเอาด้านแหลมลงก่อนค่ะ ด้านด้านหัวลงก่อน
อ่ะเออช่วย
Nice.
ไหน
ตัดเค้กแต่งงานเจอหรือเปล่าวะเนี่ย
ได้ได้ได้
อ่า
Yes.
แบ่งไว้ให้พี่
ได้ไม่ต้องใช้มีดเสียว
มาเอากิวเอาเยอะแค่ไหน ครึ่งหนึ่ง
I think
ตรงนี้
เอาข้างนี้นะ
because she's holding him with one hand.
เอาละ อยากจะกินแล้ว
โอเค
You do it with I love you.
กิว yummy
กิวกินหมดไหมเนี่ย กินหมดไหมเนี่ย
Is it yummy?
ไม่รู้ทำไมหมด
What Gil is it yummy?
แย่
มาอ่ะ เออต่อให้
What is that?
Oh.
กิวขา
It's like a sugar cane อ๋อ
อะไร ฉันอยากกิน
ว้าว
อยากกินอยากกิน
เยอะอูจุ
ว้าว sorry นะ
too big อะ
อ่ะ มาจิ้มกินนี่ไปเอาไป หนึ่งชิ้น
โห too big นะเออ ไม่หมดเสียดายไหมอ่ะ
จริงเหรอ
ตัดออกไปหน่อย ก็กินด้วยกันปะกินด้วยกัน
คนละครึ่งอ่ะ กิวเอาครึ่งบนนะเออข้างล่าง
No, no, do cut in the center, baby. From the center, two pieces. Arey Baba.
It's okay, it's okay.
Oh.
กิว
It's the same, it's the same.
แล้วเดี๋ยวไปพี่มัดนะคะหนูอะ
อืม เอาออกมาเลยกับกิว
ไปพี่มัดให้คุณยายด้วย
อืม
กิวกิวกิว
อืม กิวมา ไปนั่งดีๆ
อยากกินแต่
กิวกินแต่เปลือก
Eat, eat, eat.
ไอ้เปลือกมันคืออะไรนะ
น้ำตาลเหรอ อร่อยเหรอ กิวเป็นเปลือก
น้ำตาลกับครีม
ฮะเป็นครีมแบบมันเหนียวเป็นนั่นเลยนะ
ครีมน้ำตาลค่ะ
Are you good? Very nice.
น่าจะครีมกับน้ำตาล
แม่กินไหม แม่กินไหม
มันเป็นชีสเหรอ
ข้างในมันเป็น
ไม่ไม่ไม่น่าจะครีมกับน้ำตาลเป็นบลูเบอร์
เหรอ
อืม
รี่ป่ะใช่ไหม
เออว่ากลิ่นวานิลลาหึง ใช่
Kunme, your camera is very Kunme,
ไม่มันมีบลูเบอร์รี่ตรงไส้ป่ะใช่ไหมบลู เบอร์รี่แยม
Kunme Khab,
น่าจะ
your camera is good. You can take photo. Your camera is very good.
นี่ เออเดี๋ยวไปคุณ ยายให้ป้าเต้ยด้วยพี่มัดด้วยใช่ไหม
She understand what I said. Maybe
หึ
คะ
ได้กลับไปแล้ว
she understand what I said.
No
ฮะ
ก็ได้กลับแล้ว
She didn't listen what you say. เอาให้ใครดีเนี่ยอันเนี้ย
I will also not listen after one month.
ฮะ
<laughs> I will also not listen after one month.
อืม <laughs> พอแล้ว
Yeah, you, Kun, Kun, Kunta, you can stop it now.
อ่ะ หันหน้ามาหน่อย อ่ะ พัชชาหันหน้ามา
Maybe move the camera to Missus Chawla. Yeah.
เออ อ่ะ